ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ เทพเดวิดคอนเฟิร์มอาร์เซนอลบรรลุข้อตกลงคว้าโยเคเรสได้แล้ว 55 ล้านปอนด์ เดวิดออสตินรายงานข่าวว่าอาร์เซนอลกำลังอยู่ในขั้นตอนสุดท้ายเพื่อปิดดีลคว้าตัววิกเตอร์โยเคเรสหลังจากดำเนินการเจรจาขั้นสุดท้ายกับสปอร์ติ้งลิสบอนเป็นที่เรียบร้อยตามรายงานจากเดียลติกอาร์เซนอลได้ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเพื่อเร่งปิดดีลศูนย์หน้าวัย 27 ปีรายนี้ ข้อตกลงเบื้องต้นกำลังจะเสร็จสมบูรณ์มีการเตรียมสัญญาระยะเวลา 5 ปีไว้ให้กับนักเตะเรียบร้อยแล้วดีลนี้ใกล้จะปิดเต็มทีและโยเคเรสก็เตรียมเป็นสมาชิกใหม่ของทีมปืนใหญ่อย่างเป็นทางการเร็วๆนี้ Hand of Arsenal สายวงในระบุว่าอาร์เซนอลใกล้บรรลุข้อตกลงอย่างสมบูรณ์กับสปอร์ติ้งลิสบอนในการคว้าตัววิกเตอร์โยเคเรสข้อตกลงกำลังเข้าสู่ขั้นตอนสุดท้ายทั้งสองฝ่ายใกล้ตกลงเรื่องรายละเอียดทั้งหมดและรวมถึงโบนัสและค่าคอมมิชชั่นอาร์เซนอลเตรียมประกาศดีลในเร็วๆนี้หากไม่มีอุปสรรคเพิ่มเติมดีลใหญ่นี้กำลังจะปิดลงและโยเคเรสเตรียมกลายเป็นกองหน้าคนใหม่ของทีมปืนใหญ่ นอกจากนี้เขายังบอกว่าไม่เคยเห็นนักเตะคนไหนแสดงความชัดเจนว่าการย้ายมาอาร์เซนอลคือความฝันมากเท่ากับโยเคเรสมาก่อนเขายอมทำทุกอย่างเพื่อให้ดีลนี้เกิดขึ้นจริงไม่ว่าจะเป็นการลดค่าเหนื่อยของตัวเองหรือการให้เอเย่นสละค่าคอมมิชชั่นบางส่วนฝั่งสโมสรก็ถึงกับทึ่งและประทับใจในความมุ่งมั่นของเขาอย่างมากมันชัดเจนว่าเขาไม่ได้แค่อยากย้ายมาเขาอยากเป็นส่วนหนึ่งของอาร์เซนอลจริงๆ ฟาบริโซ โรมาโนเปิดเผยว่าข้อตกลงระหว่างอาร์เซนอลกับสปอร์ติ้งลิสบอนสำหรับการคว้าตัววิกเตอร์โยเคเรสกำลังเข้าใกล้ความเป็นจริงมากขึ้นหลังจากมีการพูดคุยรอบใหม่ในวันนี้ตอนนี้อาร์เซนอลเริ่มยอมขยับเข้าใกล้ข้อเรียกร้องของสปอร์ติ้งซึ่งต้องการ 70 ล้านยูโรบวกโบนัสอีก 10 ล้านยูโรคริสวิลลี่บอกว่าอาร์เซนอลใกล้ปิดดีลคว้าตัววิกเตอร์โยเคเรสกองหน้าทีมชาติสวีเดนแล้วโดยมีรายงานว่าเอเย่นของโยเคเรสเตรียมยอมลดค่าคอมมิชชั่นบางส่วนเพื่อช่วยให้ดีลกับสปอร์ติ้งลิสบอนลุล่วงตามความต้องการของทั้งสองฝ่าย ขณะเดียวกันดีลของโนนี่มาดุยเก้และมิเกลมอสเกลล่าก็ยังอยู่ในขั้นตอนของการดำเนินงานและมีแนวโน้มจะสำเร็จในช่วงเวลาใกล้เคียงกันซัมเมอร์นี้กำลังจะเป็นช่วงเวลาที่อาร์เซนอลเสริมทัพครั้งใหญ่ เรคคอร์ดสื่อของโปรตุเกสรายงานข่าวว่าอาร์เซนอลเตรียมข้อเสนออย่างเป็นทางการจำนวน 70 ล้านยูโรพร้อมโบนัสเพิ่มเติมอีก 10 ล้านยูโรซึ่งเป็นตัวเลขที่สปอร์ติ้งต้องการสำหรับการปล่อยตัวโยเคเรสที่สำคัญคือเอเย่นของนักเตะฮาซานเซตินกายาได้ยอมสละค่าคอมมิชชั่นบางส่วนที่เขาควรได้รับเพื่อช่วยให้อาร์เซนอลสามารถบรรลุเงื่อนไขกับสปอร์ติ้งได้สำเร็จดีลนี้จึงเข้าใกล้ข้อตกลงขั้นสุดท้ายแล้วและการย้ายทีมของโยเคเรสไปที่อาร์เซนอลจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ โอโจโกสื่อของโปรตุเกสระบุว่าอาร์เซนอลจะจ่ายเงินค่าตัวของวิกเตอร์โยเคเรส 63.5 ล้านยูโรบวกออปชั่นอีก 10 ล้านยูโรขณะที่ทางฮาซานเซตินกายาเขายอมสละค่าคอมมิชชั่นที่เขาสมควรได้รับ 10% ของมูลค่าการย้ายทีม เบนจาคอบเปิดเผยว่าอาร์เซนอลเอเย่นต์ส่วนตัวของวิกเตอร์โยเคเรสและสปอร์ติ้งลิสบอนมีการหารือกันตลอดช่วงสุดสัปดาห์เพื่อเคลียร์อุปสรรคสุดท้ายและบรรลุข้อตกลงร่วมกันเวลานี้โยเคเรสกำลังรอการอนุญาตให้เดินทางไปลอนดอนเพื่อตรวจร่างกายและเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการกับอาร์เซนอลดีลใกล้เสร็จสมบูรณ์เต็มที ดาเลนอาร์เซนอลวันอีกหนึ่งสายวงในของอาร์เซนอลบอกว่าจะมีผู้เล่นบางคนที่จะย้ายออกจากทีมแน่นอนแต่สถานะการเงินของทีมตอนนี้ถือว่าดีมากมีสภาพคล่องที่ดีและยังมีดีลสปอนเซอร์ใหม่หลายฉบับที่กำลังจะประกาศเร็วๆนี้คาดว่าอาร์เซนอลจะปล่อยผู้เล่นเพิ่มอีก 2-3 คนในช่วงซัมเมอร์นี้และอย่าลืมว่าเราได้ลดภาระค่าเหนื่อยจำนวนมากจากการปล่อยผู้เล่นหลายรายในช่วงที่ผ่านมาทั้งหมดนี้ทำให้สโมสรสามารถลงทุนเสริมทัพได้อย่างมั่นคงและยั่งยืนในตลาดรอบนี้ อาร์เซนอลจะมีการเตะอุ่นเครื่องแบบปิดในวันที่ 19 กรกฎาคมนี้กับสโมสรวัตฟอร์ดที่ลอนดอนโคนี่ก่อนที่จะบินไปทัวร์ปรีซีซั่นที่ประเทศสิงคโปร์ในวันเดียวกัน จอห์นคอร์สบรรณาธิการข่าวจากเดอะมิเรอร์บอกว่าอาร์เซนอลคาดว่าจะบรรลุข้อตกลงในการคว้าตัวโนนี่มาดุเอเก้ปีกจากเชลซีใน 48 ชั่วโมงข้างหน้านักเตะจะเข้ารับการตรวจร่างกายในช่วงต้นสัปดาห์นี้ก่อนเซ็นสัญญายาว 5 ปีและจะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในช่วงกลางสัปดาห์ นอกจากนี้เขายังบอกว่าหลังการเซ็นสัญญากับวิกเตอร์โยเคเรสกับโนนี่มาดุเอเก้อาร์เซนอลจะใช้เงินเกือบ 200 ล้านปอนด์แล้วแต่พวกเขาก็ยังให้ความสนใจเอเบรซี่เอเซ่แนวรุกของคริสตัลพาเลซอย่างไรก็ตามพวกเขาอาจจะต้องเริ่มขายผู้เล่นออกบ้างแล้วลิโอเฟอร์ดินานด์อดีตปราการหลังชื่อดังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกโรงปกป้องโนนี่มาดุเอเก้กับสิ่งที่กำลังเผชิญอยู่และมันควรจะทำให้ทุกคนหยุดคิดว่าการวิจารณ์นักฟุตบอลในยุคนี้ควรมีขอบเขตในเกมไม่ใช่ตัวตนของคนสำหรับนักเตะอังกฤษอายุ 23 ปีคนหนึ่งการที่เขากำลังจะได้ย้ายไปยังสโมสรในฝันมันควรเป็นช่วงเวลาแห่งความสุขความภาคภูมิใจและการเฉลิมฉลองแต่กลับถูกเหยียดหยามดูถูกทำให้รู้สึกอับอายและบางคนถึงขั้นล่ารายชื่อไม่ให้เซ็นสัญญากับเขาสิ่งนี้ไม่เพียงแค่มันเกินเลยแต่มันคือการละเมิดความเป็นมนุษย์ลองจินตนาการดูว่าถ้านี่คือเพื่อนของคุณพี่น้องของคุณลูกชายของคุณแล้วต้องมาเจอกับความเกลียดชังแบบนี้คุณจะรู้สึกยังไง ไม่ใช่แฟนบอลอาร์เซนอลทุกคนมันคือส่วนน้อยที่เสียงดังแต่เสียงนั้นดังพอที่จะสร้างบาดแผลให้กับคนที่ควรได้ฉลองกับความฝันของเขาสุดท้ายขอให้ดีลนี้ผ่านไปได้ด้วยดีและขอให้โนนี่มาโดยเก้ใช้ความสามารถของเขาตอบกลับคำดูถูกด้วยผลงานในสนามและไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นขอให้เขาได้รับความรักการสนับสนุนและความเข้าใจในแบบที่นักฟุตบอลคนหนึ่งควรได้รับ มาเตโอโมเลโตนักข่าวจากลีโลโวบอกว่าอาร์เซนอลจะมีการติดต่อกับคริสเตียนมอสเกลล่าในอีกไม่กี่วันข้างหน้านักเตะต้องการเซ็นสัญญากับอาร์เซนอลและกำลังรอการตกลงระหว่าง2สโมสร ฟาบิโซโรมาโนบอกว่านอกจากดีลของวิกเตอร์โยเคเรสแล้วอาร์เซนอลยังมีแผนที่จะเดินหน้าเจรจากับบาเลนเซียเรื่องการคว้าตัวคริสเตียนมอสเกลล่าในสัปดาห์หน้าอีกด้วยนักเตะแสดงความชัดเจนว่าต้องการย้ายมาเล่นให้อาร์เซนอลเท่านั้นและพวกเขากำลังจะได้บทสรุปในเรื่องการต่อสัญญาฉบับใหม่กับอีธานวาเนลลี่ด้วย ลาดโปวิเซียสสื่อสเปนรายงานข่าวว่าอาร์เซนอลเตรียมยื่นข้อเสนอรอบใหม่เพื่อขอซื้อคริสเตียนมอสเกลล่าและต้องการปิดดีลโดยเร็วเพื่อให้นักเตะได้เดินทางไปทัวร์ปรีซีซั่นที่เอเชียร่วมกับทีมด้วย ซามี่ม็อกเบลนักข่าวจาก BBC รายงานข่าวว่าอาร์เซนอลเตรียมยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการให้กับอีธานวาเนลี่เพื่อขยายสัญญาใหม่การเจรจาเรื่องสัญญาฉบับใหม่นี้จะเร่งความคืบหน้าในอีกไม่กี่วันข้างหน้าเนื่องจากทุกฝ่ายมีความต้องการร่วมกันที่จะหาข้อตกลงให้ได้ตามรายงานของ BBC Sport ข้อเสนอดังกล่าวจะเป็นสัญญา 5 ปีหรือ 4 ปีพร้อมออปชั่นขยายเพิ่มอีก 1 ปีสำหรับวาเนลี่ซึ่งเป็นนักเตะที่เติบโตจากอะคาเดมี่ของสโมสรสัญญาฉบับปัจจุบันของเขาจะหมดลงในช่วงสิ้นสุดฤดูกาลหน้า ลูกชายเบอร์ทรานตัดสินใจร่วมทัพปืนมาเซลวอชิงตันลูกชายของไรอันเบอร์ทรานอดีตแข้งเชลซีเซ็นสัญญากับอาร์เซนอลเรียบร้อยหลังใช้เวลาทดสอบฝีเท้ากับสโมสรเมื่อฤดูกาลที่แล้วเจ้าหนูวัย 17 ปีเคยอยู่ในอะคาเดมี่ของสิงห์บลูก่อนหน้านี้แต่แยกทางกับสโมสรเมื่อต้นปีที่ผ่านมาและได้เข้าทดสอบฝีเท้ากับปืนใหญ่จนกระทั่งเซ็นสัญญากันในที่สุดวอชิงตันที่เล่นได้ทั้งแบ็กซ้ายและปีกขวากล่าวว่าความทะเยอทะยานของผมคือการได้พิสูจน์ตัวเองในทุกเกมที่ลงเล่นและในทุกการซ้อมผมรู้ว่าฟุตบอลคือการพิสูจน์ตัวเองและผมรู้สึกว่าการเซ็นสัญญานี้ไม่ได้หมายความว่าผมทำสำเร็จแล้วผมยังมีอะไรที่ยังต้องแสดงตัวตนอีกมากและผมเฝ้ารอที่จะทำเช่นนั้นหวังว่าทีมโค้ชจะได้เห็นสิ่งนั้นผ่านฟอร์มการเล่นของผมนี่เป็นสโมสรที่อบอุ่นมากตั้งแต่วันแรกที่ผมมาที่นี่ผมรู้สึกได้รับการต้อนรับอย่างดีเยี่ยมจากทีมสตาฟไปจนถึงนักเตะในทีมผมคิดว่านี่เป็นสโมสรที่ยิ่งใหญ่มากสโมสรมุ่งมั่นจะคว้าถ้วยรางวัลเสมอผมแค่อยากเพิ่มเติมสิ่งนั้นและดูว่าผมจะทำอะไรเพื่อสโมสรได้บ้างสำหรับเบอร์ทานค้าแข่งกับเชลซีช่วงปี 2006 ถึง 2015 แม้จะถูกปล่อยยืมตัวหลายครั้งแต่มีความทรงจำที่ยอดเยี่ยมกับการเป็นตัวจริงในเกมชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 2012 และช่วยทีมคว้าแชมป์ได้สำเร็จ รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลองขอขอบคุณบทความจากคอลัมน์โรงเตี๊ยมลูกหนังโดยทอมมี่ท่ามะกา การสัมภาษณ์ล่าสุดของเฟเดริโก วาลันดาสประธานสโมสรสปอร์ติ้งลิสบอนทำให้อนาคตของวิกเตอร์โยเคเรสยากต่อการคาดเดาเหลือเกินว่าจะจบลงอย่างไรถ้าพวกเขาอาร์เซนอลไม่ต้องการจ่ายค่าตัวของวิกเตอร์ตามมูลค่าตลาดที่เหมาะสมเราก็ไม่เดือดร้อนอะไรกับการเก็บเขาไว้ตลอด 3 ปีข้างหน้ากลยุทธ์แบบนี้ก็ยิ่งทำให้การย้ายทีมของนักเตะซับซ้อนขึ้นไม่มีใครอยู่เหนือผลประโยชน์ของสโมสรไม่ว่าเขาจะเป็นใครก็ตามพวกเรายังใจเย็นทุกอย่างจะคลี่คลายตอนตลาดปิดพร้อมกับค่าปรับก้อนโตและคำขอโทษต่อหน้าเพื่อนร่วมทีมวาลันดัสกล่าวนั่นคือคำพูดที่มาพร้อมท่าทีขึงขังของประธานสโมสรสปอร์ติ้งเกี่ยวกับสถานการณ์ที่โยเคเรสไม่มารายงานตัวซ้อมช่วงปรีซีซั่น หัวหอกทีมชาติสวีเดนแสดงความต้องการออกมาชัดเจนว่าอยากย้ายทีมและแจ้งความต้องการตัวเองต่อท่านประธานไปแล้วและปลายทางในใจของเขามีเพียงหนึ่งเดียวคืออาร์เซนอลจุดยืนของโยเคเรสหนักแน่นมั่นคงเพราะเขายึดมั่นในคำสัญญาที่เคยตกลงเอาไว้กับสโมสรว่าสามารถย้ายทีมได้ในซัมเมอร์นี้หากมีข้อเสนอระดับ 60 ล้านยูโรบวกโบนัส 10 ล้านยูโร อาร์เซนอลพร้อมจ่ายและจ่ายมากกว่าในราคา 65 ล้านยูโร บวกโบนัสอีก 15 ล้านยูโรทว่าท่าทีของวาลันดัสเปลี่ยนไป เขาต้องการตัวเลขที่แน่นอนกว่านั้นคือเงินก้อนแรก 70 ล้านยูโร บวกโบนัสอีก 10 ล้านยูโร และหลังจากการให้สัมภาษณ์ล่าสุดออกมาตัวเลขในใจของบิ๊กบอสสปอร์ติ้งอาจเพิ่มขึ้นอีก การตัดสินใจแตกหักกับสโมสรของโยเคเรสเป็นความกล้าหาญอย่างยิ่ง แต่ก็มาพร้อมกับความเสี่ยงและผลกระทบที่เจ้าตัวรู้ว่าต้องเจออะไรบ้าง แน่นอนการกระทำแบบนี้มีราคาที่ต้องจ่าย เขาอาจถูกปรับเงินถูกลงโทษทางวินัย ถูกดองยาวหากไม่ได้ย้ายทีม หรือถูกตราหน้าว่าไม่เป็นมืออาชีพ แต่เขาก็ยังเลือกจะทำตลอด 2 ปีที่ผ่านมาโยเคเรสทุ่มเทเต็มที่เพื่อทีมใส่หมดทุกเม็ด ยิงประตูเป็นกอบเป็นกำ และพาทีมคว้าแชมป์ลีกได้ 2 สมัยติดต่อกัน กลายเป็นหนึ่งในดาวยิงที่เนื้อหอมที่สุดในยุโรป ตอนนี้ในวัย 27 ปีคือช่วงพีคสุดของอาชีพ และการย้ายไปอาร์เซนอลอาจเป็นโอกาสสุดท้ายที่เขาจะได้เล่นให้กับทีมระดับท็อปจริงๆ แรงจูงใจของโยเคเรสไม่ใช่แค่ต้องการพิสูจน์ตัวเองกับทีมใหญ่ แต่ยังมาจากความรู้สึกถูกหักหลังจากคำมั่นที่เขาเชื่อว่าสโมสรเคยให้ไว้ ไม่มีใครบอกได้ว่าข้อตกลงระหว่างสโมสรกับโยเคเรสมีจริงหรือไม่ หรือเป็นลายลักษณ์อักษรที่ใครก็ค้านไม่ได้ แต่จากพฤติกรรมที่เด็ดเดี่ยวถึงขั้นนี้ มันทำให้หลายคนเชื่อว่าเขาไม่ได้คิดไปเอง เขาจึงเลือกจะหักไม่ยอมงอ แม้จะต้องแลกกับการถูกโจมตีด้วยคำว่าไร้ความเป็นมืออาชีพ เขายอมสละเงินค่าเหนื่อยถึง 2 ล้านยูโรเพื่อให้ดีลเดินหน้า ยอมแบกรับทุกแรงเสียดทานที่เกิดขึ้น จริงอยู่ว่าการกระทำแบบนี้ไม่ได้เหมาะกับทุกสถานการณ์และอาจไม่ใช่แบบอย่างที่ดีในทุกมิติ แต่กรณีของโยเคเรสก็สะท้อนให้เห็นอย่างหนึ่งว่าในโลกฟุตบอลสมัยนี้คำพูดไม่เพียงพออีกต่อไป หากนักเตะไม่ปกป้องตัวเองด้วยสัญญาที่ชัดเจน รายละเอียดที่รัดกุม และหลักฐานที่จับต้องได้ เขาอาจต้องเดินเข้าสู่สถานการณ์แบบเดียวกับโยเคเรสในวันนี้ เขาอาจได้ไปอาร์เซนอลเขาอาจถูกปล่อยยืม หรือเขาอาจต้องอยู่กับสโมสรที่เขาไม่เชื่อใจอีกต่อไป แต่ไม่ว่าเรื่องนี้จะจบอย่างไรสิ่งหนึ่งที่ชัดเจนที่สุดคือเขากล้าที่จะเลือกเส้นทางของตัวเองด้วยจิตใจที่เด็ดเดี่ยว แม้ต้องแลกมาพร้อมกับการเอาโอกาสสุดท้ายในอาชีพไปเดิมพันกับความเสี่ยงที่อาจจบด้วยความสมหวังหรือผิดหวังก็ได้ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ